ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel บนจุดสูงสุดนะครับ ยอดเขาพญาเดินธงจังหวัดลพบุรีครับมาชมวิวสวยๆนะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็มาอัปเดต น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้ และน้ำในเขื่อนต่างๆของไทยกันครับ ไปรับชมภาพสวยๆนะครับ พร้อมกับฟัง น้ำในเขื่อนต่างๆของไทยครับ ไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามารับชมรับฟังนะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆ ที่ภาคเหนือนะครับเขื่อนภูมิพล 57%เขื่อนสิริกิติ์ 46%เขื่อนแม่งัด 39%เขื่อนกิวลม 82%เขื่อนแม่วง 25%เขื่อนกิ่วคอหมา 70%เขื่อนแควน้อย 101%และเขื่อนแม่มอก 104%ครับ ครับมารับชมรับฟังปริมาณน้ำที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เริ่มจากเขื่อนลำปาว 59%เขื่อนลำตะคอง 104%เขื่อนลำพะเพิง 101%เขื่อนน้ำอูน 65%เขื่อนอุบลรัตน์ 110%เขื่อนสิรินธร 90%เขื่อนจุฬาภรณ์ 103%เขื่อนห้วยหลวง 60%เขื่อนลำนางรอง 94%เขื่อนมูลบน 104%เขื่อนน้ำพุง 56%และเขื่อนลำแซะ 99%ครับ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ อาจจะมีเสียงลมแรงนะครับ บนจุดสูงสุดบนเขาพญาเดินธงนะครับ ต่อไปมาฟังที่ภาคกลางนะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้ก็ยังอยู่ที่ 106%ครับ เขื่อนกระเสียว 101%เขื่อนทับสลาวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยทับสลาวันนี้อยู่ที่ 102%ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม บนยอดเขาสูงสุดเขาพญาเดินธงครับ หมู่บ้านที่เห็นข้างล่างนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านโคกสลุงนะครับ เป็น มีทางรถไฟลอยน้ำนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม มองเห็น รางรถไฟนะครับลอยน้ำเป็นแนวยาวนะครับท่านผู้ชม มาฟังปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆ ที่ภาคตะวันตกกันบ้างนะครับ มี 2 เขื่อน เขื่อนศรีนครินทร์ 88%และเขื่อนวชิราลงกรณ์ 85%ครับ มาที่ภาคตะวันออกนะครับ ปริมาณน้ำนะครับในเขื่อนต่างๆ ที่ภาคตะวันออกเริ่มจากเขื่อนบางพระ 85%ครับ เขื่อนหนองปลาไหล 119%เลยนะครับ เกือบ 120%เลยนะครับ เขื่อนคลองศรียัด 59%เขื่อนขุนด่านปราการชล 100%ครับ เขื่อนประแส 100%และเขื่อนนฤบดินทรจินดา 108%ครับ มาที่ภาคใต้สุดนะครับของไทยเรานะครับเขื่อนแก่งกระจาน 88% เขื่อนปราณบุรี 85% เขื่อนรัชประภา 76% ครับ และเขื่อนบางลาง 49% ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมชลประทานและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจ๊ะเอ๋ Channel จนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ในคลิปต่อๆไปครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Kick. Everybody shake it, baby.